โบนัสรายเดือนฝั่งแข็ง โบนัสรายเดือนฝั่งแข็งแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ แตกต่างอย่างสร้างสรรค์นะครับ แน่นอนวันนี้ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงโดยเฉพาะแผนไบนารี่ ส่วนใหญ่มักโตข้างเดียว มักโตข้างเดียวแล้วไม่ได้เงิน ฉะนั้นจะดีไหม ถ้าวันนี้โตข้างเดียวแล้วได้เงิน โดยที่ท่านจะต้องแนะนำตรงอย่างน้อย หนึ่งรหัสต่อเดือนนะครับ ถ้าวันนี้ท่านเป็นตำแหน่งโมบายรับสูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนฝั่งแข็งและถ้าท่านเป็นตำแหน่งเอ็กต้ารับไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนฝั่งแข็งด้วยกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ โดยบริษัทนะครับจะคำนวณคะแนนฝั่งแข็งนะครับให้กับทุกท่านลึกลงไปด้วยกันจากลูกหลานเหลนลงไปลึกถึง ยี่สิบ ชั้นลึกด้วยกันนะครับ โดยแผนไบนารี่จะต้องมีคะแนนด้านซ้ายและด้านขวา ไม่ว่าคะแนนฝั่งไหนเป็นฝั่งแข็งนะครับมีคะแนนเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่รับไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สมมุติว่าเดือนนี้นะครับ คะแนนฝั่งแข็งของเรามี ห้าแสน คะแนน เราคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายได้ทันที สองหมื่นห้าพัน บาทจากคะแนนฝั่งแข็งที่เกิดขึ้นในฐานะที่ท่านเป็นตำแหน่งโมบาย หรือถ้าวันนี้ท่านเป็นตำแหน่งเอ็กต้า ท่านจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน พี วี เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จากรายได้คะแนนฝั่งแข็ง หรือในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับ คะแนนฝั่งแข็งเกิดขึ้นเดือนละ ห้า ล้านคะแนน ห้า ล้านคะแนนคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายได้เกิดขึ้นเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาท เดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาท หรือถ้าวันนี้ท่านเป็นตำแหน่งเอ็กต้า ห้า ล้านคะแนนคูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ รับไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือท่านทำธุรกิจกับบริษัทเราอย่างต่อเนื่องมากกว่า สอง ปีหรือ สาม ปี สมมุติว่ามีคะแนนเกิดขึ้น สิบ ล้านคะแนน สิบ ล้านคะแนนนะครับ ในคะแนนฝั่งแข็งรับไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาท โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการจับคู่ เราเป็นบริษัทเดียวที่นำคะแนนฝั่งแข็งมาจ่ายให้กับทุกๆท่านนะครับ นี่คือในเรื่องของแผนรายได้รายเดือน นี่คือแผนรายได้รายเดือนที่เราเรียกว่าโบนัสฝั่งแข็ง โบนัสฝั่งแข็ง ปิดระบบสิ้นเดือนนี้จ่ายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป ปิดระบบสิ้นเดือนนี้จ่ายให้วันที่เจ็ดของเดือนถัดไปนั่นเอง